ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิธีทำปุ๋ยหมัก ใบก้ามปูหมักนะใบก้ามปูหมักสดนะครับหมักสด หลังจากที่เราไปหาใบก้ามปูนะครับไปตัดมาใบสดๆเลยนะครับ นี่ก็จะทำให้เป็นปุ๋ยสูตรเข้มข้นนะครับ โดยใบก้ามปูหมักหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ สองส่วนไปเลยนะครับ สูตรนี้ใช้สำหรับ ผสมดินปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ ได้ เป็นปุ๋ยแล้วก็มีสารอาหารที่ เข้มข้นนะครับ สำหรับจุลินทรีย์นะครับที่จะใช้นะครับก็คือมี จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับให้ดูนะครับ ดูลักษณะจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับน้ำก็จะออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่เป็นจุลินทรีย์นมสดนะครับจุลินทรีย์นมสด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับรวมกันเลยนะครับ ใช้จุลินทรีย์สามตัวเลยนะครับ ใช้จุลินทรีย์สามตัว จะให้ดูใบก้ามปูนะครับ นี่คือใบใบก้ามปูนะครับก็จะเป็น สีเขียวๆอยู่นะครับ ก็เป็นใบก้ามปู สดนะครับเราไม่ได้เก็บที่มันแห้งแล้วก็หล่นลงจากต้นนะครับแต่เรา ไปเอาใบสดๆมาเลยนะครับ ขึ้นไปเก็บก็จะมีความลำบากนะครับคนลำบากนี่ ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ เราก็จะเขียวๆอยู่นะครับ เราเอามาแล้วก็เรามา รูดออกทีละใบละใบนะตามที่เห็นในคลิปนะครับนี่ครับ ใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะครับ ก่อนผสม ก่อนก่อนผสมนะครับเดี๋ยว ก็จะลดน้ำหน่อยนะครับลดน้ำ เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปก่อนนะครับให้ ให้ที่ใบ ใบของใบก้ามปูให้มันมี น้ำมีจุลินทรีย์นะครับครับจุลินทรีย์ที่ผมจะใช้นะครับก็บอกแล้วนะครับมีสามตัว ก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์นมสดแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะก็คือ หมักไว้นะครับ เพื่อให้ได้ปุ๋ยที่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับก็คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ก็จะมีมีเป็นตัวประกอบเพื่อให้ได้วิตามินนะครับจะมีวิตามิน บี เยอะนะครับ ก็เป็นหนึ่งแล้วก็จะเอาจุลินทรีย์จามปลวกใส่เข้าลงไปนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ นมสดบวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ลงไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ราดลงไปนะครับ ราดลงไป เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้านะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ราดลงไปเลย ให้ใบ ให้ใบก้ามปูได้ เชื้อ จุลินทรีย์นะครับเพื่อ เพื่อการย่อยสลายนะครับ ก็คลุกเคล้าประมาณสองบัวรดรดน้ำนะครับ เราก็จะเติมจุลินทรีย์อีก เดี๋ยวจะ ก็จะเติมจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อย่าลืมครับจุลินทรีย์นมสดนะครับมี สารอาหารนะครับเยอะนะครับ เคล้านะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะ เดี๋ยวหลังจากนั้นผมก็จะใส่นะครับปุ๋ยมูลสัตว์ลงไปนะครับปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยมูลสัตว์รู้สึกว่าจะถูกน้ำหมักนะก็จะเป็น ปุ๋ยมูลสัตว์ ใส่ผมใส่ปุ๋ยมูลมูลสัตว์ลงไปแล้วนะครับต่อไป ก็จะใส่อาหาร อาหารที่เป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับนี่ ก็คือเป็นลำนะครับก็จะใส่ลำลงไปเลยนะครับใส่ลำ เพื่อให้ เป็นเพื่อให้เป็นอาหารนะของ จุลินทรีย์นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยลงไปอีกครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ เต็มเลยครับโอ้เต็มกระบะ เต็มกระบะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็จะค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ใส่อาหารลงไปนะครับ นี่นะครับ อาหารลงไป หลังจากนั้นก็จะเอาน้ำจุลินทรีย์นะครับลดนะครับ ลดลงไป ก็สำหรับสูตรนี้ไม่สูตรไม่มีตายตัวนะครับ เราจะใส่ น้ำจุลินทรีย์ เท่าไหร่ก็ แล้วแต่สะดวกครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับ การย่อยสลายก็จะรวดเร็วนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับก็ไม่มีปัญหานะครับราดลงไปเลยนะครับ จุลินทรีย์นี่จุลินทรีย์นมสดนะครับ ราดลงไปเลย นะครับ อ่า ราดหมักไปเลยนะครับ ให้น้ำซึมลงไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าตรงนี้ก่อนนะครับคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่เป็นสูตร เข้มข้นนะครับ เป็นปุ๋ยหมักใบก้ามปูสูตรเข้มข้นนะครับ ราดให้ชุ่มนะครับราดให้ชุ่มเลย ครับ หลังจากที่คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้า ก็จะประมาณนี้นะก็คงจะ ได้ที่ก็ เปียกๆนะครับเปียกๆก็ไม่แฉะมากนะครับก็ เอาให้พอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ กรอกใส่กระสอบแล้วก็เอาไว้ไปไว้ในที่ร่มหรือว่าในบ่อ บ่อหมักก็ได้นะครับนี่ก็ประมาณสักสองกระสอบสามกระสอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกรอกนะครับกรอกแล้วก็ เอาไปหมัก ไปหมักไว้นะครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับก็ กำกำดูก็เป็นเปียกๆนะก็จะมี น้ำหมักนะครับ กำกำดู นะครับ ก็เปียกๆใช้ได้นะครับเปียกๆ นี่เป็นปุ๋ยสูตรเข้มข้นเลยนะครับใบหมักใบก้ามปูสูตรเข้มข้น เดี๋ยวก็จะนำไป ไปใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ผึ่งนะ เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะกรอกใส่กระสอบนะครับ หนึ่งกระสอบก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งกระสอบ ก็จะรัดที่ปากเพื่อที่ให้มันมีอากาศ ถ่ายเทได้บ้างนะครับ ครับหลังจากที่เรา คลุกเคล้าเสร็จก็เอาใส่กระสอบแล้วนะครับ เอาใส่กระสอบก็จะมาหมักไว้ที่บ่อหมักนะบ่อหมักของเรานะครับ ก็จะปิดไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับใส่เป็นถุงลงไปเลยนะครับ ให้มันสามารถระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ก็จะคลุมด้วย พลาสติก อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม